สวัสดีค่ะ พบกับน้องกวางทองนะคะ อยู่ในกระตะกระจาดสีชมพูค่ะ เป็นไงลูก อ้าว ว่ายังไงเนี่ยหืม ว่ายังไงครับ หืมว่าไง อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อนเนี่ย เจ้าทองสี่พันขี้อ้อน อะไรไหมแม่อยู่ตรงไหนก็โอ้ยขึ้นมาอีกแล้ว เป็นแมวขี้อ้อน เอาจะไปไหนแล้วลูก อะจึงจึงจึงแต่ละจึงจึงจึงอะจึงจึงจึงแต่ละจึงจึงจึงอะจึงจึงจึงได้แม่เกาคางให้เกาคางเกาคางเกาคาง ทองสี่พันค่ะพี่น้องดึงดึงดึงแต่ละดึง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 แต่ละดึงดึงดึงนี่ คุมพันไปไหนก็ขึ้นมานอนค่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว ทองสี่พันน่ารักนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ชีวิตแมว น้องแมวตัวน้อยๆ ไม่ใช่ตัวน้อยๆแล้วตัวบักเอฟแล้วทีเนี้ย ตัวใหญ่แล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นั่น ขึ้นมานอนตักอีกแล้ว ไปดูสิน้องทำอะไรเนี่ยเอาดูน้องทำอะไรเนี่ย น้องทำความสะอาดมือ หืมหืมหืมน้องอะไรเนี่ย น้องกวาง น่ารักที่สุดเลยค่ะดู กวาง น่ารัก น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยล่ะลูก นี่ค่ะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะนอนลูกนอนนอน น่ารักมากเลยค่ะ เจ้ากวางทอง ตาคือกวางเลยค่ะพี่น้อง งามงาม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์กุมพันธ์ก็อยู่บ้านพระครู ไม่ได้กลับชัยภูมิเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลยไม่ได้ถ่าย ภาพทิวทัศน์สวยๆที่ชัยภูมิมาฝาก เป็นไงคะ เป็นไงคะกวางทอง ว้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเสือทองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเสือทองครับ น่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลย ผมชื่อเสือทองครับ แต่ภาพน้องแมวสวยๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เสือทองค่ะพี่น้อง นอนอยู่ในตะกร้าสวยงามเลยนี่ สวยงามเลยค่ะ นอนยังบ่อิ่มพี่น้อง เจ้า ทองกวาวก็นอนต่อ เพราะแมวเขาชอบนอนอยู่แล้ว ใช่ไหมลูก นอนต่อเลยลูก นอนต่อเลย นอนให้อิ่มเลย ว้าย <laughs> ยังหาวนอนอยู่เลย ว้าย หนูยังนอนไม่อิ่มเลย เห็นพี่เขาไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พี่เขานอนอยู่ตะกร้าในพี่ทองกวาว โอ้ หลับกันพี่น้อง สองคนนั้นไปห้องน้ำแล้ว หลับเลยครับ หลับเลยลูกหลับเลย เอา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  นอนแล้ว นอนแล้ว ง่วงไม่ไหว นั่นเห็นไหม ไม่ไหวก็ต้องมานอน ทองสี่พัน อืม ว่าแล้วอ่อนแม่ไปอ่อนแม่มามานอนเลย นอนเลยลูกนอนเลย นอนสบายเลยครับ นอนหลับเลย น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้องนี่ ทองสี่พัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นอนเลยลูกนอนเลย นอนอีกแล้วนอนอีก กินนอน แล้วก็เล่นเนาะ เข้าห้องน้ำ ครูคำพันธุ์นำภาพแมวสวยๆมาฝาก สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย ทองสี่พันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อืม นอนแล้วค่ะพี่น้อง ง่วงนอน เพราะว่าเมื่อตะกี้อ้อนโคมพัน จะนอนหนุนตักให้ได้เลย เดี๋ยวจะอุ้มน้องขึ้นไปนอนข้างบนก่อน ที่นอนยังว่าง ที่นอนยังว่างนี่ นี่ที่นอนยังว่าง ให้ขึ้นมานอนกับน้องเสือทอง เสือทองครับ สวัสดีครับ พบกับน้องเสือทองใหม่นะครับ สวัสดีครับ